สวนใต้ กู้ภัยมาตรงสวนใต้อ่ะ ไม่รู้อะไรอ่ะ มีคนส่องไฟข้างในด้วยอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่า ดีที่เขามีไฟนะครับ ตรงนี้มีไฟแต่ เครื่องไม่ได้ทำงานนะตอนเนี้ย เครื่องเขาไม่ได้สูบน้ำ เดี๋ยวเอาไปดูแป๊บนึง ผมจะไว้สูบกลางวันแหละเพราะเขาทำงานมาตลอดแล้ว ตอนนี้หยุดก่อน หยุดเครื่อง หยุดเครื่อง แบตก็ถอดไปแล้วด้วย แบตไม่มีแล้วด้วยเอาแบตไปชาร์จอีกแล้วเนี่ย ไม่มีไฟอีกแล้วอ่ะ โอ้ย รอยรถชนเนี่ยเออรถมาชนกระสอบหลบกันอ่ะ กระจุยเลย อันตรายอ่ะ เขาเลี่ยงกันไงจำเป็น ดีที่ไม่เกิดอะไร โอ้ วิ่งมาไวฮะ น่ากลัวมากเลยนะครับ เนี่ย มันน่ากลัว รถเข้ามาไวไงแล้วเขาไม่เห็นรถไอ้หน้ามันสวนมันทางโค้งครับ แล้วไฟก็ไม่มีบอก ไอ้ป้ายชะลอความเร็วก็ไม่มี เออ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน พอก็ช่วยได้แค่นี้แหละไม่ไหวแล้ว